โลกายตนะ คือโลกดึงดูด รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส หรือธรรมารมณ์ ให้ไปติดกับตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ดึงดูดกันแน่นทีเดียว หลุดไม่ได้ทีเดียว ไม่ว่าแก่เฒ่าชรา หญิงชาย ภิกษุสามเณร อุบาสกอุบาสิกา ถูกอายตนะของโลกดึงดูดหมด อายตนะดึงดูดเหล่านี้ผิวเผินนัก อายตนะของโลกดึงดูดลงไปกว่านี้อีก ถ้าว่าสัตว์ในโลกมีธรรมดำล้วน ไม่มีธรรมขาวเข้าไปเจือปนเลย เท่าปลายผม ปลายขน แตกกายทำลายขันธ์ อายตนะโลกัน ดึงดูดไปติดอยู่ในโลกัน ไม่มีกำหนดออก นั่นแน่นดึงดูดติดขนาดนั้น หย่อนกว่านั้น ก็อายตนะอเวจี กรรมฆ่าพระพุทธเจ้า หรือฆ่าพระอรหันต์ ทำลายพระโลหิตพระพุทธเจ้าให้ห่อขึ้น ยุยงสงฆ์ให้แตกกัน ฆ่าบิดาฆ่ามารดา เหล่านี้ แตกกายทำลายขันธ์ กุศลอื่นไม่มีกำลังสู้อเวจี อเวจีดึงดูด วูบไปอยู่ในห้องขังเหล็กในอเวจี ไม่เหมือนเหล็กแดงก่ำทั้งวันทั้งคืน แต่ไม่ตาย กรรมบังคับให้ทนอยู่ได้ กรรมหย่อนลงมาก็ถูกดึงดูดไปมหานรก อุสธนรก ยมโลก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน นี่อบายภูมิสี่ พระธรรมเทศนา พระมงคลเทพมุนี สด จันทสโร หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ พระผู้ปราบมาร